สวัสดีครับ ในบทนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่น่าสนใจอีกเครื่องมือหนึ่งครับของโปรแกรม iOrbLink สองจุดศูนย์ นะครับเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราคำนวณนะครับหาจุดศูนย์รังสีแล้วก็จุดอิทธิพลนะครับรวมถึงจุดใดๆก็ตามที่เรา สนใจนะครับหรือว่าต้องการที่จะค้นหานะครับเพื่อมาคำนวณนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์ต่างๆนะครับผม ในดวงชะตาที่เปิดนี้นะครับก็เป็นดวงชะตาตัวอย่างนะครับวงในเนี่ยเป็นพื้นดวงกำเนิดนะครับ ที่อยู่ในฉากที่หนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า Info หนึ่งนะครับแล้วก็ ฉากที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นดวงจรที่ที่เปิดอยู่นะครับที่อยู่ในฉากที่สองหรือ Info สองนะครับผม เครื่องมือนี้นะครับก็ให้มาที่ ปุ่ม equation สีเขียวด้านบนตัวนี้นะครับเมื่อกดหนึ่งครั้งนะครับก็จะมีหน้าต่างที่ชื่อว่า equation management นะครับจะเป็นหน้าต่างที่ ช่วยให้เราครับจัดการนะครับในส่วนของ สมการดาวต่างๆที่เราสนใจนะครับผมซึ่งโปรแกรม iOrbLink นะครับสามารถที่จะป้อนนะครับสมการที่ พิสดารนะครับได้หลากหลายรูปแบบครับโดยที่ ในที่นี้นะครับก็เป็นตัวอย่างการ ป้อนสมผุดนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องหมายทับนะครับแทนการหาศูนย์รังสีนะครับแล้วก็การ คำนวณหาในส่วนของ a บวก b ลบ c ก็ตามนะครับหรือเราจะหาศูนย์รังสีซ้อนศูนย์รังสีก็ได้ครับนะครับแล้วเรายังสามารถหาความสัมพันธ์ของปัจจัยระหว่างฉาดอย่างเช่นปัจจัยจันทร์นะครับในฉาดที่หนึ่งนะครับศูนย์รังสีกับพุธในฉาดที่สองนะครับแล้วก็ทำได้ครับโดยการเปลี่ยนตรง relation ให้ให้เป็น mix แค่นั้นเองนะครับผมง่ายง่ายมากๆแล้วก็ยังมีรูปแบบอื่นๆครับอีกมากมายครับไม่ว่าจะเป็นการป้อนปัจจัยบวกตัวเลขนะครับหรือว่าป้อนตัวเลข ล้วนๆนะครับที่เป็นจุดนิยมก็ได้นะครับหรือว่าเป็นปัจจัยบวกปัจจัยลบตัวเลขก็ได้ครับแล้วก็มีการป้อนที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการป้อนลบ นำหน้า ตัวแปรนะครับหรือปัจจัยที่เราต้องการเพื่อการหาดาวสะท้อนก็ดีนะครับก็สามารถทำได้หลากหลายครับวิธีการนะครับก็คือให้มาที่ช่องว่างนะครับใต้ หมวดที่ชื่อว่า equation ตรงนี้นะครับสมมติว่าผมต้องการ คำนวณหา จุดเกิดบุตรนะครับอังคารนะครับ หาร slash นะครับหรือหารนะครับก็คือ ตัวพฤหัสนะครับก็คือศูนย์รังสีอังคารกับพฤหัสนะครับ ในข้อมูลที่หนึ่งสมมตินะครับผมต้องการรู้ในพื้นดวงว่าจุดกำเนิดเป็นยังไงนะครับผมเขียนคอมเมนต์ไว้ว่าจุด เกิดบุตรนะครับ นะครับผมก็ทำการ add ข้อมูลเข้าไปนะครับข้อมูลที่ป้อนเข้าไปใหม่นะครับจะถูกบันทึกไว้นะครับล่างสุดนะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับแล้วก็ทำเครื่องหมายถูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตว่าเวลาเรา scroll มาล่างสุดนะครับ scroll bar มาล่างสุดจะพบว่า สูตรคำนวณนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ได้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้ละนะครับส่วนศูนย์รังสีหรือจุดอิทธิพลอื่นๆนะครับถ้าเกิดจำไม่ได้เนี่ยเราสามารถที่จะเรียกใช้นะครับจาก บทที่ผ่านมาที่ผมแนะนำก็คือในเรื่องของ การจัดการในส่วนของศูนย์รังสีและจุดอิทธิพลนะครับโดยการที่กดปุ่ม อี คิว ตรงนี้นะครับเพื่อเปิดหน้าต่างครับ Data Library ของ Midpoint แล้วก็ Sensitive Point ขึ้นมานะครับซึ่งหน้าต่างหน้าต่างนี้นะครับจะมีประโยชน์มากครับในการที่เราจะคำนวณนะครับหรือว่าค้นหานะครับว่า ปัจจัยนะครับในเชิงในรูปแบบของสมการเนี่ยนะครับที่เราสนใจเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยที่เราสามารถที่จะหานะครับ โดยการค้นหาจากความหมายก็ได้นะครับอย่างผมพิมพ์คำว่าความรัก นะครับแล้วกด search นะครับจะสังเกตว่ามาโปรแกรม iOrbLink นะครับในใน Data Library หน้าต่างนี้นะครับก็จะทำการฟิลเตอร์ครับ จะคัดเฉพาะ สมการนะครับที่มีความหมายที่เกี่ยวกับความรักเท่านั้นนะครับซึ่งเราอาจจะพิมพ์ในเรื่องของการงานก็ได้นะครับ แล้วกด Search นะครับ มันก็จะคัดนะครับเฉพาะความหมายที่ มีความหมายคำว่าการงานเข้าไปผสมอยู่นะครับก็จะคัดออกมาว่าสมการดาวตัวไหนเป็นยังไงนะครับเช่นเดียวกันครับในส่วนของ sensitive point ก็เหมือนกันนะครับเราก็สามารถที่จะค้นหาได้เหมือนกันนะครับซึ่งเมื่อเราค้นหาได้แล้วนะครับอย่างสมมุติว่าผมต้องการ คำว่าบุตรละกัน นะครับ นะครับผมกด search นะครับ iOrbLink นะครับจะทำการฟิลเตอร์นะครับจุดที่เกี่ยวข้องเกี่ยว กับคำว่าบุตรนะครับในในส่วนของความหมายเนี่ยขึ้นมาให้เรานะครับเราก็สามารถที่จะเลือกครับอย่างสมมติผมเลือกตรงนี้นะครับก็จะดึงสมการดาวขึ้นมานะครับแล้วก็ความหมายมาให้ซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มความหมายนะครับลงไปในนี้นะครับแล้วก็กดการแก้ไขข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อเป็นความหมายที่เราถนัดหรือว่าความหมายที่มันอัปเดตขึ้นมานะครับก็ได้นะครับแล้ววิธีใช้ก็ง่ายมากครับเราก็แค่กดปุ่มโอเคนะครับเพื่อดึงข้อมูลที่เราสนใจตรงนี้ครับกลับมาสู่หน้าของ Equation Management เพื่อเตรียมการ พร้อมในการ add ข้อมูลลงไปใน หน้าต่างของ list ของ equation management ครับพอผมกด add นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะถามว่าเพิ่มไหมเรากด yes นะครับเมื่อเพิ่มเรียบร้อยแล้วเราสกอร์ดูข้างล่างนะครับจะพบว่ามีสมการใหม่ขึ้นมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าต่างของ list นะครับของ equation ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะทำการ บันทึกได้ไม่จำกัดนะครับ เราสามารถที่จะป้อนข้อมูลนะครับในส่วนของสมการดาวที่เราสนใจนะครับแล้วก็ใช้บ่อยๆเนี่ยเก็บไว้ในสต็อกได้เลยครับแล้วก็ ส่วนของสมการดาวที่เราสนใจนะครับแล้วเราจะทำการเรียกใช้เนี่ยก็ให้ทำเครื่องหมายถูกครับข้างหน้านี้นะครับสมมุติว่าผมไม่ต้องการใช้ผมก็ทำเครื่องหมายถูกออกนะครับสมมติว่าผมสนใจแค่สองจุดที่ผม ป้อนเข้าไปใหม่นะครับผมก็กดแค่ทำเครื่องหมายถูกแค่สอง สองช่องนี้เท่านั้นนะครับผมก็กดโอเคนะครับกด Open นะครับ กด Open นะครับ iOrbLink นะครับก็จะสร้างสมการดาวครับขึ้นมานะครับโดยที่จะสังเกตนะครับว่า อาจจะมีหมายเลขหนึ่งแล้วก็หมายเลขสองนะครับเมื่อเราปัจจัยชี้นะครับเอาเอาเมาส์ชี้ไปที่ ตัว equation ตัวนี้มันก็จะมีชื่อบอกนะครับว่าเป็นชื่ออะไรนะครับของสมการตัวนี้แล้วก็สัมพันธ์กับ ฉาดไหนอยู่นะครับแล้วก็ยังมี list ของ equal list ตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับว่า เลขหนึ่งเนี่ยหมายถึงอะไรเลขสองหมายถึงอะไรนะครับซึ่งในที่นี้ก็ยังคำนวณหาว่าจุดนะครับว่าศูนย์รังสีที่เราสนใจเนี่ยนะครับ ออยู่ในองศาราศีลิปดาพิลิปดาตรียางนะครับรวมถึงเรือนนะครับแล้วก็ความหมายของมันคืออะไรด้วยนะครับทำให้เราวิเคราะห์ได้ง่ายครับแล้วก็สามารถ หาความสัมพันธ์ได้อย่างหลากหลายรูปแบบนะครับมากกว่าที่เรา เคยใช้กัน มากมายทีเดียวนะครับแล้วเราสามารถที่จะเลือกนะครับอย่างผมคลิกที่หมายเลขสองตัวนี้นะครับเราจะสังเกตว่าจุดกรกฎเนี่ยนะครับตอนนี้ชี้อยู่ที่หมายเลขหนึ่งพอผมคลิกที่ตัว number สองนะครับจุดกรกฎก็จะชี้ไปที่หมายเลขสองให้อัตโนมัติครับเราก็สามารถหาความสัมพันธ์ด้วยวิธีการหยิบวางโดยวิธีการแบบเดิมในส่วนของบทที่ผมได้อธิบายในส่วนของการหาความสัมพันธ์นะครับในในรูปแบบของมุมสัมพันธ์ได้นะครับด้วยการหยิบวางนะครับซึ่งสามารถทบทวนในบทก่อนหน้านี้ได้นะครับผมก็เราก็จะสามารถนะครับสร้างความสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบครับแล้วก็หยิบใช้งานของมันได้อย่างง่ายดายครับนะครับด้วยโปรแกรม iOrbLink สองจุดศูนย์ ครับสวัสดีครับ